ไม่ชูหนาวเตียคนหนึ่งโคมันอะไรมาปือเวะเวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลิชชี่นะคะ วันนี้นะคะลิชก็พามาเยี่ยมที่ดอยปู่หมื่นค่ะ แล้วก็มาเยี่ยมบ้านคุณลุงของลิชนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูไร่ชาดอยปู่หมื่นของเรากันนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สถานที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือไร่ชาดอยปู่หมื่นนะครับครับไร่ชาดอยปู่หมื่นแห่งนี้ ชาที่เราเห็นทุกต้นนี่นะครับ ก็เป็นอาชีพหลักของชุมชนที่นี่ นะครับผม แล้วก็ชาที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็นชาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานไว้ให้กับชุมชนแห่งนี้ ให้มีอาชีพที่ยั่งยืนครับอันนี้คือ ชาอัสสัมนะครับการปลูกชาอัสสัมเนี่ย คือต้องปลูกร่วมกับต้นไม้ใหญ่นะฮะ ให้สามารถ อยู่ด้วยกันได้นะครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่า เราเก็บชากันยังไงนะครับผมเชิญ
ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้ก็มีพี่ๆที่เขาเก็บชากันอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
อย่างที่เราเห็นข้างหลังนี่ฮะก็เป็น ชาวบ้าน ชาวเขาเผ่าลาหูดอยปู่หมื่นแห่งนี้นะครับทุกวันก็มีรายได้หลักก็คือเก็บชาเก็บใบชานะฮะหลังจากที่เราเก็บใบชา1ยอด2ใบเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปคั่วเป็นนวดแล้วก็ไปตากแดดแล้วก็บังคับ หีบห่อนะครับนั่นก็คือชาของดอยปู่หมื่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าดอยปู่หมื่นแห่งนี้เราเปิดเป็นโฮมสเตย์นะครับเป็นโฮมสเตย์ แบบ วัฒนธรรมชนเผ่านะครับ อาชีพหลักของเราที่นี่ก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นชานะฮะนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยสามารถที่จะมาเรียนรู้การเก็บชาการทำชานะฮะแล้วก็มาเรียนรู้วิถีชุมชนของเราได้ที่นี่นะครับผม
ค่ะ แล้วก็ อยากให้เห็นบรรยากาศนะคะว่าตอนนี้แบบที่ลิศอยู่คือมันธรรมชาติมากๆเลยบรรยากาศโดยรอบโดยรวมนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีหมอกนิดนึงด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งฝนตกไปค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วก็อยากให้ลุงเลินเชิญชวนคนมาเที่ยวโฮมสเตย์ที่บ้านเราด้วยค่ะ
ครับผมดอยปู่หมื่นโฮมสเตย์ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ดอยปู่หมื่นแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย 1,380 ถึง 1,500 เมตรจากระดับน้ำทะเลเนี่ยฮะ ที่นี่อากาศดีทั้งปีครับ เราไม่มีแอร์ไม่มีพัดลมนะฮะเรามีอากาศที่บริสุทธิ์นะครับเรามีสวนชา ที่เป็นออร์แกนิกนะครับ
ค่ะ
อยากให้ทุกคนถ้ามีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมพวกเรานะครับ ดอยปู่หมื่นโฮมสเตย์อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ลิศกับลุงเลินก็มาร่วมกับโครงการ The Village 4.0 นะคะ ก็ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามได้จาก Instagram นะคะ Richy Oranate นะคะ RICHYORANATE นะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้ทุกคนลุ้นติดตามแล้วก็รับของรางวัลนะคะ เข้าไปดูใน Instagram นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ว่าเรามีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ